<laughs> เอ้าถึงบ้านแล้ว ก็งั้นต้องไปส่งก่อนหรือเปล่าครับสั่งแล้วนี่ ใช่ไหม
เมาอีกแล้วอ่ะ
อื้อหือ เดี๋ยว
มันกลับมาเมาอีกแล้วจริง
เมาอะไรครับวันนี้เมาอะไรเมาอะไรครับวันนี้
ๆไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชูนิ้วเลยเหรอครับใจเย็นนะครับผม คนในแก๊งดุแน่มาอยู่กับหนุ่มอะ โดนแน่
ไม่โดนหรอกใครจะดุหนู
โดนแน่
ใครจะดุหนู
โดนแน่ครับ
โอ้ย
นิสัยไม่ดีหนีแก๊งมาอยู่กับหนุ่ม
อ้าว ทำไมอ่ะ อยู่ไม่ได้เหรอคะ ไม่อยากอยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ได้แต่ก็ต้องมีหน้าที่ต้องทำไม่ใช่เหรอครับ หึ
ก็วันนี้ไม่ทำอะไรไง
แบบนี้ไม่ แบบนี้ไม่โอนะครับ
ก็วันนี้มันไม่ได้ทำอะไรไง
ไม่ทำอะไรครับนู่นไงอยู่ข้างบนนั่นนะครับตั้ง40-50 คน
มัน ไม่คือมันเล่น
แถวนี้มีนกบินด้วยเหรอครับไม่เห็นเลยแต่ว่าได้ยินเสียงนกไหนนก
อยู่บน โน่นหรือเปล่า
ไหนครับ
นกอยู่บนท้องฟ้าหรือเปล่า
นกอยู่บนท้องฟ้าแล้ว
แล้ว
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 แล้วอะไร
แล้วน้องสนใจมาอยู่ข้างพี่ไหมจ๊ะ อ๋ออาจจะยังนะ
แล้วอะไร
ไม่มีอะไรครับผม นกบินอยู่บนท้องฟ้าคงไม่ลงมาหรอกครับเพราะว่านี่ครับ อินทรีอยู่นี่
อันนี้เป็นนกเหรอ
เป็นอินทรีครับเป็นพญานก
อ๋อ ที่จังอยากกอดอ่ะ
หึ อะไรนะครับแปลก
ที่จังอยากกอดอ่ะ
ๆก็อะไรครับ
อยากกอดอ่ะ ไม่ได้กอดมาหลายวันแล้วอ่ะ
ก็ตอนกลับมาไม่มาคุยเองครับช่วยไม่ได้
ไม่มาคุยอะไร
ตอนกลับมาก็เลือกที่จะไม่สนใจ
ใครไม่สนใจ
ตอนนี้มา ขอกอดไม่ได้นะครับ
นะขอกอดได้ไหม
หึ
ขอโทษ
ไม่ได้ครับ
ขอกอดได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวนะครับ
กอดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เราต้อง
เราต้องอะไร
ต้องทำวันที่กลับมาสิอันนั้นน่ะเหมาะสมอยู่แต่อันนี้มาเมาแล้วก็มาขอกอดไม่ได้
อ๋อย้ อนหลังไง
ย้อนหลังอะไรครับ ความรู้สึกมันย้อนหลังไม่ได้นะ
ความรู้สึกก็ยังอยู่ไง ก็อยากกอดทุกวันนั่นแหละ
หืมเดี๋ยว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 
ก็อยากกอดทุกวันนั่นแหละ
ได้ไง
ทำไมจะไม่ได้
หืม
ทำไมจะไม่ได้
ก็กอดสิจะยืนทำไมเราก็ยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ครับผม
ทำไมคะ
ห้ามฉวยโอกาส
ทำไม ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่า เราต้อง ให้คุณค่ากับสิ่งที่มันมีค่าไง
ก็นี่ไง
ยิ่งเราให้ความสำคัญกับอะไรมันก็จะมีค่ามากเท่านั้น
ก็ให้ความสำคัญมากๆนี่ไง
ที่ผ่านมา คนเก่าเขา ได้กอดตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ไม่นะคะ
อ้าว ก็ทนได้นี่
อืม
นึกว่าจะคุยกับคนเก่ามาแล้วกอดตลอดเวลา
ไม่อะ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะบอกว่าทำให้ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่กอดตลอดเวลา
อืม คนเก่าขอกอดแล้วเขาให้กอดเลยเหรอครับ หรือว่าไม่ต้องขอเขาก็ให้กอด
ไม่รู้ไม่อยากจำ
หืม ทำเป็นจำไม่ได้
ก็จำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่เชื่อหรอกครับขี้โม้
พูดจริงจำไม่ได้แล้ว
จะมาใช้ ขอกงขอกอดได้ไงไม่ได้ครับ กลับมาแล้วไม่นี่เอง
ก็ไม่ได้กอดนานแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงครับ แล้วคิดว่าอยากกอดเป็นคนเดียวหรือไง กลับมาเนี่ย เหยียบที่พื้นเนี่ยโทรหาคนแรก
ก็ พี่งอนหนูอ่ะ
ไม่สนใจ แล้วแต่ รับเรื่องแบบเนี้ย
ก็เลยต้องหาวิธีก่อนว่าจะง้อยังไงดี
โอเคครับ อด
อ้าว
แต่ว่าได้อยู่ด้วยตั้งนานก็คุ้มแล้วไม่ใช่เหรอครับก็ไม่ได้เสียอะไรนี่
ก็ใช่
หึ จะเอาหมดทุกอย่างไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
ของอร่อยอ่ะค่อยๆกินอย่ามูมาม เดี๋ยวจะไม่เหลือไปกินวันอื่นนะ
เอ้ย โอเค
ถ้าทำหมดทุกอย่างแล้ว ในวันต่อไปมันก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วสิครับใช่ไหม
มันก็พิเศษทุกวันหรือเปล่า
ความพิเศษมันจะลดลงทุกครั้งที่เราทำไป จริงไหมครับ
คิดงั้นเหรอ
ใช่ นี่มันคือปกติของมนุษย์เราทำอะไรไปแล้วหนึ่งครั้งเท่ากับว่าก็มีความจำไปแล้วไง
โอเค
แล้วครั้งต่อไปมันก็ไม่ได้รู้สึกเท่าเดิมอะหรือว่าไม่จริงครับเรื่องนี้
สำหรับหนู
หึ เรามองว่าไง
อืม
อันนี้มุมมอง ส่วนตัวเฉยแล้วเรามองว่าไง
ก็อาจจะแล้วแต่มั้ง แล้วแต่แบบ
หึ
แล้วแต่ว่าเรื่องที่ทำคืออะไร
แล้วจะไปพูดถึงเรื่องอื่นได้ไงครับในเมื่อพูดถึงเรื่องนี้อยู่อะ
ฮะ
เฮ้ยเสียงนี้มาอีกแล้วเฮ้ย
ก็ บางทีก็
เสียงนี้มาอีกแล้วโคตรชอบเลยอืม
ไม่รู้อ่ะ
อืมเสียงที่เหมือนในรถอะ เสียงโคตรเหมือนเด็กอะ อืม แบบอืม เฮ้ย ทำได้ไงอะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันครับผม
เจอกันครับ
ตอนในเนี่ยตอนที่เขาอยู่ในรถอะ แล้วเขาทำเสียงเนี้ย เขา อ๋อเราเดี๋ยวปิดบ้าน อ่าเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับอยู่นี่ดีกว่า <coughs> มึงยืนกันซะอื้อหือยืนกันแน่นเลย ทำอะไรครับ บ้านตัวเองไม่ใช่เหรอ แอบอะไรครับ
ใช่
เราเดินออกไปได้แต่ว่าเดี๋ยว
เห็น พี่แอบ
หึ
เห็นพี่แอบ
เป็นอะไรหรือเปล่านี่
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปส่งหน้าบ้านครับผม
โอ้
อะไรครับอะไร
ไม่มีโอกาสให้หายเลยอ่ะ
ต้องอันนี้ครับตม แล้วยืนทนมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไปส่งเข้าบ้านนะครับผม เอาเลยครับ
เอารถหนูไปนะโอเคไหม
ภารกิจส่งเข้าบ้าน ไปเลยครับ
เอารถหนูไปนะโอเคไหม
ได้ครับ แต่ว่ารถล็อกนะครับ โอเค ถึงเวลายำตอก ไปครับผม